วันนี้ทาง ทีมผอ.บุรินทร์ให้ผมมาพูด การจัดการความรู้เพื่อบรรลุวิสัยทัศน์การเป็นองค์กร หลัก ด้านสุขภาพจิต ของประเทศ เป็นหัวข้อที่ยิ่งใหญ่มาก และก็ ทางทีม ผู้จัดเองก็น่าจะเข้าใจ นิยามและก็ ความหมายที่ผ่านการตีความและก็คุณค่าของการจัดการความรู้เป็นอย่างดี สิ่งที่ผมจะพูดพอดีอาจารย์บุรินทร์พูดไป ส่วนใหญ่แล้วนะครับทำให้ผมมี เรื่องบางเรื่องที่อยากจะขีดเส้นใต้ให้ทุกท่านนะครับ เบื้องต้นเขา พาดพิงผมด้วยว่าผมเป็น ผู้ก่อร่างสร้าง เค เอ็ม ในกรมสุขภาพจิตซึ่งก็เป็นเช่นนั้นนะครับผมเป็นรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตสี่ แปดปี อยู่กับท่านอธิบดีสองท่านอาจารย์หม่อมหลวงสมชายสี่ปีแล้วก็ท่าน อาจารย์ชาตรีวันชื่นอีกสองปีนะครับเป็นรองอธิบดีที่ดูแลงานวิชาการตลอดหกปีเลยนะครับที่เรียกว่าเป็น ซี เค โอ นะ Chief Knowledge Management นะฮะ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ เรื่อง เค เอ็ม เนี่ยเรียนรู้กับอาจารย์ในในแพทย์วิจารณ์พาณิชย์นะดรประพลนะฮะทีมทีมเก่าของ โอ เค เอ็ม ดี นะครับ แล้วก็เรียนรู้จากกรมคอรอและกรมอนามัยเพราะว่าเรามาทีหลัง นะครับทบทวนสั้นๆว่า เค เอ็ม มันคืออะไรก่อนนะ มันคืออะไรก่อนนะตะกี้อาจารย์บุรินทร์พูดเร็วๆแต่ผมขีดเส้นใต้ถ้าเข้าใจปั๊บเนี่ยมันจะเข้าใจไปตลอดเลย เค เอ็ม คือเครื่องมือเครื่องมือหนึ่ง ที่มีความสำคัญ มากๆนะครับตะกี้อาจารย์บุรินทร์เขาบอกว่า survey ในองค์กร ในระดับโลกใช่ไหมครับ ว่าคนในองค์กรเข้าใจว่า เค เอ็ม คือเครื่องมือนี่ให้ความสำคัญ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ผู้บริหารองค์กรเนี่ย ให้ความสำคัญแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตะกี้ผมกับท่านผู้ทรงว่าอาจารย์คิดว่ากรมทุกกรมเป็นแบบนี้ไหมผมว่าใช่ไปไปดูแล้วกันว่าอธิบดีแต่ละกรมเขาเขาให้ความสำคัญนะครับในมี awareness ในเรื่องเหล่านี้ยังไง แต่แต่ทีมงานเห็นความสำคัญตะกี้ถามผู้ทรง กรมครก็ว่า เค เอ็ม รันโดยใครท่านผู้ทรงครว่าครก็ ก็ท่านผู้ทรงเป็นคนรันเนี่ยนะ เพียงแต่ขอบข้าวเหนียวแน่นขอบคืออะไรตะกี้อาจารย์บุรินทร์พูดนะ กรมสุขภาพจิตก็ดูเหมือนผู้ผู้ทรงบุรินทร์จะเป็นคนรันนะแต่ก่อนก็ใช้รองอธิบดี ก็เป็นภาพการใหญ่ของกรมทีนี้ เครื่องมือนี้เนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่ จัดการ ความรู้ เพื่อ ให้ผู้คน เข้าถึงได้ง่ายๆเข้าใจได้ง่ายๆนำไปใช้ ตัดสินใจที่จะประยุกต์ใช้ในเรื่องราวต่างๆได้อย่างเกิดประโยชน์ ท่านเห็นนั้น อานุภาพของการจัดการข้อมูลความรู้ แล้วผู้คนที่เอาเข้าถึงง่ายเข้าใจง่าย เอาข้อมูลไปตัดสินใจเนี่ย มันจะทำให้ผู้คนเป็น คนตัดสินใจบนพื้นฐานข้อมูลและความรู้ คนประเภทนั้นเขาเรียก literate people คือคนที่รอบรู้ คนที่สามารถเข้าถึงเข้าใจข้อมูลความรู้นำข้อมูลความรู้มา ตัดสินใจประยุกต์ใช้ในเรื่องราวของตนเองที่เผชิญอยู่ในแต่ละวีวัน คนเหล่านั้นเขาเรียกว่า literate people ถ้าเป็นข้อมูลความรู้เรื่องสุขภาพ เขาก็เรียกว่าคนเหล่านั้นเป็น health literate people ถ้าข้อมูลความรู้นั้นเป็นเรื่องการเงิน เขาก็เรียกว่า คนคนนั้นมี finance literate people มันมี อานุภาพไหมครับ แค่จัดการความรู้ให้เข้าถึงง่ายให้เข้าใจง่ายเนี่ยมันทำให้ผู้คนได้ เรียนรู้ที่จะตัดสินใจบนข้อมูลและความรู้ มันสุดยอดเนาะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็สอนผมมาอาจารย์วิจารณ์สอนแต่ต้นเลยนะ ว่า อานุภาพของ เค เอ็ม ที่เป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งเนี่ย ท่านสามารถ เอาไปใช้ ให้คน ได้เรียนรู้ที่จะเข้าถึงเข้าใจ นำไปสู่การตัดสินใจแล้วมีกระบวนการพัฒนาอย่างต่อเนื่องได้ นะ คนก่อนนะ อันที่สอง งาน ท่านเอาไปใช้ในการพัฒนางานของท่านเนี่ย ให้เกิดความก้าวหน้า นะครับ จนสามารถที่จะสร้าง ความรู้ พร้อมใช้แบบใหม่ที่เรียกว่านวัตกรรมได้ตะกี้อาจารย์บุรินทร์พูดแล้วจัดการความรู้จัดการการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจัดการให้เกิดนวัตกรรม หนึ่งคนสองงานสามองค์การ องค์กรที่เขาให้พูดให้ผมพูดถึงคือองค์กร สามารถทำให้องค์กรเนี่ย เป็น องค์กรแห่งการเรียนรู้ได้กรมสุขภาพจิตเรากรมครกรมอนามัยนะฮะ ถูกกำหนดโดยกฎกระทรวงว่าให้เป็นกรมวิชาการ สถาบันสุขภาพจิตที่เกิดขึ้นเมื่อปีวันที่เก้าเมษายนสองห้าสามห้า ตั้งใจจะเป็นสถาบันนะไม่อยากเป็นกรมเพราะ อยากขีดเส้นใต้ผู้บริหารว่าอันนี้คือหน่วยงานวิชาการที่มีฐานะเทียบเท่ากรม นั้นต้องเคลื่อนงานบนข้อมูลและความรู้ ทำงานบนฐานข้อมูลและความรู้เท่านั้น แล้วทุกวันนี้ท่านทำงานบนฐานอะไรฮะ ไม่รู้นะ ถ้าทำงานบนฐานข้อมูลและความรู้มันจะเป็นเหตุเป็นผลเป็นวิทยาศาสตร์ สุขภาพจิตเขากล่าวหานะว่า ขับเคลื่อนงานด้วยวิธีการทางไสยศาสตร์และความเชื่อ ท่านอยากเป็นเช่นนั้นไหม ถ้าไม่อยากเป็นก็มาเรียนรู้ต่อไปสุดท้ายสำคัญมาก เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน ชุมชน ที่ ใช้ชีวิต ใช้วิธีการตัดสินใจบนฐานความข้อมูลและความรู้ แล้วหลายๆชุมชนก็จะเป็น ขับเคลื่อนสังคม ที่ว่าเป็นสังคมที่อยู่กัน ด้วยวิธีที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่พอเพียง ไม่ใช่สังคมที่ ตัดสินใจกันบนเรื่องราวของความเชื่อ หรือเรื่องราวของดราม่าต่างๆโดยขาด ข้อมูลความรู้เชิงเหตุและผลที่พอเพียงอันนั้นก็คือ learning society ถ้าอยากเห็นสังคมไทยเป็น สังคมที่ อุดมไปด้วยความรู้อุดมไปด้วยการเรียนรู้ที่จะขับเคลื่อนสังคมไทยให้ก้าวไปข้างหน้าหรือไม่เพราะฉะนั้น เค เอ็ม นี่ก็คือเครื่องมือเครื่องมือหนึ่ง แล้วสถานการณ์ปัจจุบันล่ะ เครื่องมือนี้ยังคงมีความสำคัญไหมตะกี้อาจารย์บุรินทร์พูดแล้วตะกี้ผมก็ปรึกษาแชท เอ ไอ แล้วมาเป็นกระตักเลยนะมาเป็นกระตักเลย คือ ทุกวันนี้ยังจำเป็นและสำคัญหรือไม่ ผมจึงจะบอกว่ายิ่งสำคัญและยิ่งจำเป็นเพราะอะไร ความรู้มันท่วมมันท่วมหัวท่วมจอท่วมคลาวใช่ไหมครับสังคมทุกวันนี้เขาเรียกว่าสังคม infobesity information บวก obesity ความรู้มันท่วมมันท่วมจอ แต่ปัญหาของมันคือ อันไหนชัวร์อันไหนมั่ว ประชาชนเวลาเข้าถึงแล้วจะเลือกรับจะคัดกรอง นำมาสู่การตัดสินใจใช้ประโยชน์ได้ยังไง ยากไหม เรายังยากเลยว่าอันไหนชัวร์อันไหนมั่วใช่ไหม เราจะสกรีนกับ select ข้อมูลความรู้เหล่านั้นได้อย่างไร ความรู้ หาง่ายแต่จะเอาอันไหนไปใช้ ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องมีทักษะ ในการที่จะทำความเข้าใจในการที่จะเลือกรับ เอาไป ใช้ในการตัดสินใจ ในเรื่องราวต่างๆที่ ต้องการและจำเป็น เพราะฉะนั้น หน้าที่เราคือจะจัดการความรู้ยังไงให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายๆเข้าใจได้ง่ายๆและปฏิบัติได้ทันที นะครับซึ่งมันมีวิธีการนะครับ อีกอันหนึ่งเกี่ยวกับสุขภาพจิตโดยแท้เลยนะ ข้อมูลทุกวันนี้อยู่เฉพาะอยู่ในโลกออนไลน์มันเป็นข้อมูลที่ท่วมท้นในระดับ intoxication ใช่ไหม เหมือนเราติดยาใช่ไหม เสพเยอะๆมัน intox ใช่ไหม หรือเหล้าเหมือนกัน intox เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้เนี่ยการจัดการความรู้เพื่อนำไปสู่ information detoxification เริ่มพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นชาวสุขภาพจิตดูเหมือนท่านถูกคาดหวังนะว่าท่านจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำ information and knowledge detoxification นะครับอันนี้คือสถานการณ์พูดถึงอย่างเร็วๆตะกี้ท่านบุรินทร์พูดไปแล้ว โมเดลนี้ยังใช้ประโยชน์ได้ เป็นโมเดลดั้งเดิมเนาะแต่อาจารย์จากท่านรอง ซี อี โอ ใช่ไหมโอเค เอ็ม ดี สวัสดีครับ โมเดลนี้ยังยังใช้ได้เนาะ ตอนผมเรียนอาจารย์วิจารณ์นี่ใช้ปลาตะเพียน ต่อมาใช้ปลาทู ต่อมาก็เลยใช้ทูน่าเพราะว่าติดอาหารญี่ปุ่น <laughs> แต่แต่แต่อันเดียวกันนั่นแหละครับ การจัดการความรู้นะครับ ที่สำคัญคือการบ่งชี้ความรู้คือ เค วี ตรงนี้แหละครับ ท่านบอกว่าจะบรรลุวิสัยทัศน์พันธกิจในการเป็นองค์กรหลักของชาติที่จะขับเคลื่อน สังคมไทยไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ด้านสุขภาพจิต ท่านก็ต้องบ่งชี้ความรู้ ให้ตรงกับวิสัยทัศน์พันธกิจประเด็นยุทธศาสตร์ของกรม เห็นไหมฮะ ของหน่วยงาน นั่น นอกจากท่านรู้เรื่อง เค เอ็ม แล้ว ท่านก็ต้องรู้ว่าวิสัยทัศน์พันธกิจประเด็นยุทธศาสตร์ ตัวชี้วัดประเด็นยุทธศาสตร์ ของกรมสุขภาพจิตเป็นเป็นยังไง ต้องบ่งชี้ บ่งชี้แล้วท่านจะมีการกระบวนการแลกเปลี่ยน เรียนรู้ ยังไงด้วยวิธีไหนตะกี้ยาบุรินทร์ก็พูดถึงว่า เรามี คอป นะ Community of Practitioner ในเรื่องเรื่อง แต่ คอป ของท่านยัง เข้มข้นเข้มแข็งอยู่หรือไม่ตะกี้ถามท่านผู้ทรงคอรอว่าผมชอบยกตัวอย่างเขาว่าเขาเขามีทีม คอป ที่มีผู้ทรงหนึ่งคนผู้เชี่ยวประมาณว่าสามคนผู้ ชำนาญการพิเศษห้าหกคน แล้วก็ลูกลูกทีมเป็นขอบที่สนใจเรื่องเดียวกัน ถามว่ายังอยู่ไหมยังอยู่ ผมก็บอกว่าให้รักษาให้แน่นแฟ้นแล้วก็ต่อเนื่องไป <laughs> เพราะว่าเพราะว่า เรา เราจะได้มาเรียนรู้ร่วมกันใช่ไหม เราถูกสอนนะครับว่ากระบวนการ sharing นี่สำคัญมาก โดยเฉพาะ เดี๋ยวผมจะพูดภาคต่อไป การ sharing ระหว่าง tacit knowledge กับ explicit knowledge explicit knowledge กับ tacit knowledge ที่แชร์แชร์แล้วเป็น infinity ทุกวันนี้ยังยังใช้ได้ยังยังใช้ได้อยู่นะ ท่านท่านท่านผอรองผอพยักหน้าอะไรใช้ได้ คือความรู้ที่อยู่ในตัวคน ความรู้ที่อยู่ในชุมชน ความรู้ที่อยู่ในสังคม กับความรู้ที่เขาพิสูจน์แล้วสตพแล้ว ผ่านการวิจัยพัฒนามาแล้ว จะมา share and learn เนี่ย จะมา sharing ร่วมกัน และพัฒนาต่อยอดเป็น new S curve ได้อย่างไร อันนี้กระบวนการใช้แรง อันอันสุดท้ายคือ asset กรมสุขภาพจิตผมเปิดไปดูใน e e library ของกรมดีมากเลยนะ แต่มันเป็นหางปลาทูน่าที่ไม่ขยับใช่ไหมที่ไม่ค่อยขยับ ถ้าถ้าจะให้ดีต้องให้มันขยับใช่ไหม ผมเห็นความรู้ที่อยู่ในคลังเก่าเก่าถ้าเอามา เกิดเป็น K utility K sharing หน่อยจะดีไหม นะผ่านกระบวนการขอบของท่านก็ได้ที่ท่านกล่าวถึงเมื่อกี้เนี่ย นะเพราะนั้น กระบวนการนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวฟังท่านวิทยากรท่านต่อไปนะฮะเพราะนั้นที่ผมบอกว่า เครื่องมือ เค เอ็ม นี้เนี่ยสามารถ นำมาขับเคลื่อน วิสัยทัศน์พันธกิจประเด็นยุทธศาสตร์ของกรมให้เป็นองค์กรหลักได้ไหมได้ ได้แน่นอน ได้ได้แน่นอนนะครับขึ้นว่า ท่านเป็นผู้รับผิดชอบงานประเด็นไหนของประเด็นยุทธศาสตร์ แล้วท่านมีเพื่อนของท่านเป็นใครบ้างตะกี้ยกตัวอย่างเพื่อนในระบบบริการใช่ไหม เรื่องคนไข้หลบหนีคนไข้หลบหนีของโรงพยาบาลจิตเวช ยี่สิบแห่งรวมทั้ง วอร์ดของ โรงพยาบาลศูนย์บริการทั่วไปอีก เป็นร้อยใช่ไหม กลุ่มคนเหล่านี้อยู่กับประเด็นปัญหาเดียวกันไหมคือคนไข้หลบหนีเดียวกัน ที่จริงเวทีในการสร้างขอบนี้เราก็มีอยู่แล้วนะ เขาเรียกว่าอะไร Service Plan จิตเวชและยาเสพติด เขาวางกระทรวงเขาวางขอบไว้ให้แล้วเพียงแต่ขอบเหล่านี้เนี่ยจะเอา asset K asset เดิมมาโชว์มาแชร์ มา learning ร่วมกันแล้วก็หมุน tacit ตะกี้ที่ที่ได้รางวัลที่หนึ่งปีที่แล้วผมให้รางวัลเขาเนี่ย วิธีการจัดการผู้ป่วยโรคหนี มาตรการส่วนใหญ่มาจาก tacit knowledge ไม่ใช่ explicit ที่ผ่านการวิจัย ท่านท่านท่านมีสองคำเลยนะเดี๋ยวค่อยอธิบายกันเอาง่ายๆคือ tacit คือความรู้ที่อยู่ในตัวคน หรืออยู่ในตัวองค์กรอยู่ในตัวชุมชนได้หมด explicit คือความรู้ที่ เขาพิสูจน์วิจัยแล้วแล้วก็เผยแพร่ออกมา ในรูปแบบต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ท่านมีขอบอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญกว่านั้น กรมก็มีนโยบายอยู่แล้วของท่านอธิบดีกิตติศักดิ์เนี่ย ก็มีนโยบายแล้วเก้าข้อเนี่ยข้อเก้าชัดที่สุด ข้อเจ็ดก็ชัดนะตะกี้ผมพูดสองคำใช่ไหม หนึ่งการจัดการความรู้ เพื่อทำให้คนรอบรู้ แต่การทำให้คนรอบรู้ ไม่ใช่จัดการความรู้นะทำคนละแบบการทำให้คนรอบรู้คือให้เขามีทักษะในการที่จะเข้าถึงเข้าใจข้อมูลนำข้อมูลความรู้มา ประกอบกับการตัดสินใจที่จะ จัดการเรื่องราวต่างๆของเขาแต่การจัดการความรู้นี่เพื่อทำให้เขาเข้าถึงได้ง่าย เข้าใจได้ง่าย และนำไปปฏิบัติได้เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าดูนโยบายกรมเนี่ยมันมีอยู่แล้วเจ็ดกับเก้า นะเพียงแต่ท่านจะเลือกยังไงเช่น อย่างเช่น New S Curve ตะกี้เป็นเป็นสิ่งที่เราพูดกัน New S Curve ที่เราคิดกันเมื่อปีที่แล้วทั้งปีใช่ไหม แล้วก็ผ่านการฟังความคิดเห็นหลากหลาย คนทั้งนอกองค์การในองค์การในกรมนะครับเราเราแบ่งเป็นสามประเภทหนึ่ง Product อันนี้กรมอนามัยทราบดี <laughs> ผมไม่เป็นที่ดีกรมอนามัยทำให้เขาปั่นป่วนนะผมไปถามว่าโอ้กรมอนามัยสุดยอดเลยคุณมี Product เยอะไหนผู้ในการกองต่างๆเอามาโชว์ที่ดีที่รวมกันมาแล้วเป็นพันรายการนะ Product Amazing ไหม แต่ผมว่าไอ้พันรายการเนี่ยยังเหลือที่มีชีวิตอยู่สักกี่รายการเขางงคำว่ามีชีวิตสักกี่รายการคือมีการใช้อยู่เหลือเป็นร้อยเนาะ แล้วผมก็ถามว่าไอ้ที่มีชีวิตอยู่เป็นแชมเปี้ยนสักกี่รายการผู้ทรงมน สิบกว่าใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเราเราเรามี Product ที่เราจั่วหัวไว้อยู่ในคลังเพียบนะ แต่ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่เดี๋ยวเราว่ากัน เรามี Service Model เรามี Excellence and Innovation มีอยู่สามกลุ่ม ซึ่งผมว่าดีมากๆเลยนะ แต่ว่ากระบวนการจัดการ และกระบวนการนำไปใช้เนี่ย มันมีประสิทธิภาพพอเพียงหรือไม่อย่างไร เอาผมยกตัวอย่างบางเรื่องดีมากผมผมยกตัวอย่างเรื่องดีแล้วกันเนาะ การทำ parenting psychology ตอนนี้ก็มีคำใหม่จากฝ่ายการเมือง ซึ่งเป็นคำทางการตลาดที่น่าจะโดนใจ gentle parent นะครับ product เรามีอะไร Triple P Seven Day Parents ใช่ไหม ท่านจัดการมาแล้ว มามามาเป็น product ชนิดนี้ แต่ถามว่า product ชนิดนี้ประชาชนได้ใช้ไหม นักวิชาการบางคนรู้ไหมที่มีลูกแล้ว ก็ก็ก็ไม่รู้ แต่ Pink Book นี่รู้ทั่วโลกนะ เจ้าเจ้าหญิงญี่ปุ่นยังเอาไปใช้เลย Pink Book ซึ่งคงเป็น Product Champion กรมอนามัยอย่างนี้เป็นต้นเอ่อหรือเอา parenting เนี่ยเนี่ย Family Based Mental Health Care System แต่ตัว Triple P เนี่ย Triple P มันย่อมาจาก Preschool Triple Parenting Program โอเคโอเคคิดตั้งนานนะ ของของของต่างของต่างประเทศก็เป็นแบบ positive parenting program ใช่ไหมแต่ของเรา เอ่อ พอเขามาทำ family base โดยประยุกต์ ความรู้ ในการดูแลเด็ก ในครอบครัวโดยครูผู้ปกครอง ทำเป็น Service Model เอาไปใช้ในศูนย์เลี้ยงเด็กกับโรงเรียนอนุบาลใช่ไหม ก่อนเล่นเต้นวาด สัปดาห์ที่แล้วทางสปสชบอกว่าทำไมไม่เอางานคอรอกับงานกรมอนามัยไปร่วมด้วย งานกรมอนามัยนะกินก่อนเล่นเหล้าใช่ไหม ทำไมกินก่อนเล่นเต้นวาดทำไมไม่มีกินทำไมไม่มีผมก็อันนี้อันนี้เป็นการทำงานแบบ department oriented แปลว่ากรมใครกรมมัน แต่ถ้าทำแต่ถ้าทำขอบร่วมกันแล้วพัฒนา service model มาร่วมกันนี่นะประชาชนจะได้ประโยชน์คูณสองคูณสามคูณสี่ ได้หลายต่อ ทีนี้แต่ถามว่าเขาทำดีดีไหมเขาก็ทำดีออกออกแบบให้ไปอยู่ใน การจัดกิจกรรมก่อนเล่นเต้นวาดในโรงเรียนอนุบาลกับศูนย์พัฒนาเด็ก สี่ครั้งห่างกันหนึ่งเดือนครั้งละหนึ่ง ถึงห้าชั่วโมงคนที่ไปทำกิจกรรมคือครูหมอพ่อแม่สุดท้ายให้พ่อแม่ไปดูแลเด็กเชิงบวก วินัยเชิงบวกที่บ้าน คนติดใจนะ ติดใจ กำลังจะขยายผล แล้วทางการเมืองก็ดูติดใจด้วยมันสอดคล้องกับ Gentle Parent อันนี้เพียงแต่ผมยกอย่างว่า เมื่อเราบ่งชี้ความรู้แล้ว พัฒนาจนกระทั่งชุดข้อมูลความรู้นั้นเข้าถึงง่ายเข้าใจง่ายผู้คนนำไปปฏิบัติได้ และ ค่อยไปขยายผลในภาพกว้างอันนี้เพียงแค่เพียงแค่ตัวอย่างนะครับเพียงเพียงแค่ตัวอย่างว่าเราจะทำกันยังไงอันนี้แหละครับคือ คือไฮไลท์ ที่ผมจะพูด ที่เหลือเวลาสักห้านาที สไลด์แผ่นนี้นี่ ผู้ในการกองกกยผทำให้นะครับ พออาลิสแล้วเอาบอกว่าอาจารย์ อาจารย์เอาสไลด์แผ่นนี้ไปขายให้หนูหน่อยจะไม่รู้จะขายออกไหม <laughs> ผู้ทรงมนต์จะจะคุ้นเคยมันคล้ายๆ core business process ไหม คล้ายๆคล้ายๆเขาเขาก็เรียนรู้ด้วยกันแหละมาจากหลายๆกรม ว่า กระบวนการเมื่อท่านบ่งชี้ความรู้แล้วนะครับ ท่านก็ ไปใช้เครื่องมือหลายๆอย่างนะ เนี่ย เค เอ็ม ก็ได้ ซี คิว ไอ ก็ได้ อาร์ ทู อาร์ ก็ได้หรือวิจัยแบบเต็มรูปแบบก็ได้ที่จะไอ้ สร้าง สร้างความคุณค่าพัฒนาความรู้ เพื่อให้กลุ่ม user ได้เข้าถึงง่ายได้เข้าใจง่ายนำไปปฏิบัติได้ เป็นอะไรก็ได้ ทำเสร็จแล้ว สำนักวิชาการสุขภาพจิตช่วยมาสกรีนกับ select หน่อยนะอันไหนใช้ได้ อันไหนน่าจะขายออกไม่รู้สำนักวิชาการสุขภาพจิตจะทำเป็นไหม อันไหนจะขายออกอันไหนจะขายขายไม่ออก ผมยกตัวอย่างก็ได้ที่กำลังคิดกันในกรมเช่น School Health Hero เนี่ย ขาย ขายออกไหม เทียบกับ Triple P อันไหนขายง่ายกว่ากัน อะ Triple P เพราะอะไร อ่า เพราะฉะนั้นสำนักวิชาการก็ต้องทำ screen กับ select เพราะอะไร ตะกี้ตอบถูกแล้วกับแต่ท่านรองผู้ในการสำนักวิชาการ Triple P ขายง่ายกว่า School Health Hero ถามว่ามันเพราะอะไร จริงหรือเปล่าไม่รู้นะง่ายกว่าง่ายกว่าประเด็นนี้หรือประเด็นไหน อันนี้ท่านท่านไปทำต่อเพียงแต่ผมบอกกระบวนการ screen กับ select ที่จริง ๆ เนี่ยสำนักวิชาการไม่พอหรอก ต้องระดับรองอธิบดีมาด้วย ใช่ไหมเพราะว่าเป็น ทำการตลาดไม่ง่ายนะทางทาง โอ เค เอ็ม ดี ไม่มีมีฝ่ายการตลาดไหม ไม่ไม่มีเนาะ มีนิดหน่อยทำการตลาดไม่ทำไม่ไม่ใช่เรื่องไม่สำคัญนะ ผมไป เอ็ม เอ็ม เนี่ฝ่ายการตลาดเขาใหญ่มากๆเลย ใหญ่มากๆอันนี้มันจะต่างกัน พอคัดสรรแล้วมันมันจะเหลือเหลือน้อยลง นะครับ แล้วก็เอาเอาไปลองใช้ มันก็จะมี good practice best practice อันหนึ่งเป็นเป็น service เอาเอาไปทำอะไรต่อ ไปกำหนดมาตรฐานในการทำงานใหม่ อ่าถ้าถ้าในส่วนเป็นเป็น พี พี อันไหน best practice อันไหน good practice อ่า พอ screen select ต่อที่กปปสกับกกสผสทำเนี่ย มันจะเหลือน้อยลงใช่ไหม เหมือนที่พูดตะกี้เนี่ยเอาทุกอย่างกรณีก็ได้ที่เราทำกันจริงเนี่ย บอกว่า Product มีเป็นเป็นพันรายการนะจากกองเพราะกองอยากเอามาอวดอธิบดีไง แต่ถามว่ายังมีชีวิตอยู่สักกี่รายการเหลือเป็นร้อย อันไหนเป็น Product Champion เหมือนเป็น Best Practice อ่ะมันจะเหลือเป็นสิบ สิบแล้วจะเอาไปใช้ยังไง ถ้าเอาไปใช้กับงานนโยบาย ก็กยผ เอ่อท่านผอ.บุรินทร์เอาสไลด์แผ่นนี้ไปขายท่านท่านท่านอธิบดีนะ ท่านรองอธิบดีท่านไปขายเอาเอาสไลด์แผ่นนี้ไปขายก่อนว่าว่าพวกเราจะทำกันแบบนี้ไหมนะครับ มันจะเหลือไม่กี่รายการอ่ะ ยกตัวอย่างที่ระดับรองเลขาธิการ นายกรัฐมนตรีเขาซื้อ แล้ว เขาซื้อ Triple P ใช่ไหมเขาซื้อ Seven Day Parent ใช่ไหม แต่เขาขอ พูดใหม่เป็น Gentle Gentle Family ป่ะ หรือ Gentle Parent Gentle Parent อย่างนี้เป็นต้น อันนี้แสดงว่าเราขายออกใช่ไหม คนที่พาไปขายเป็นใคร ท่านอธิบดีท่านรองกับเจ้าของ Product คือคุณหมอป้อเลยนะ แต่เจ้าของ Product คือ Developer คนที่จัดการความรู้จนกระทั่งได้เป็นโปรแกรม มันต้องจัดการมา โอ้ ไม่รู้หลายรอบต่อหลายรอบละ tacit explicit tacit explicit ไม่รู้หมุนหลายรอบไปลองใช้ เนี่ยไปลองใช้ ไปลองใช้ที่ผมยกอย่างเมื่อกี้เนี่ยพอไปลองใช้แล้วเฮ้ยมันใช้ได้ดีว่ะ แล้วผู้ใช้ติดใจต่างหาก user able to use แล้วก็ intent to use แล้วก็พาไปขาย ขายให้ใคร ขายให้รัฐบาล ขายเสร็จแล้วเป็นไง ก็นำไปสู่การขยายผล แล้วก็ มอบคุณค่าสู่ประชาชนและสังคม สร้างความโดดเด่นในเวทีรางวัล เอ่อเพิ่งเพิ่งเพิ่งไปที่แอมเวย์ แอมเวย์เขามีมี motto ตั้งแต่คนสร้างสร้างแอมเวย์เมื่อ เจ็ดสิบแปดสิบปีที่แล้ว motto เขาเด่นมากนะ อิสระ ครอบครัวรางวัล ดีไหม <laughs> การจัดการความรู้ดีๆเป็นนักวิชาการที่มีความรู้อยู่ในตัวนี่นะ ท่านจะเป็นอิสระชนนะ โดยไม่ต้องขึ้นกับใครทั้งสิ้นใช่ไหม แล้วก็มีเวลาให้ครอบครัว แล้วก็มีรางวัลติดตัว เพราะฉะนั้นเขาบอกว่ากรมสุขภาพจิตจะได้รับรางวัลเยอะแยะถ้าจัดการแบบนี้นะ แล้วก็จะบรรลุวิสัยทัศน์การเป็นองค์กรหลักด้านสุขภาพจิตของประเทศที่ขับเคลื่อนงาน บนฐานข้อมูลและความรู้ ส่วน ส่วนในนี้นี่ที่บอกว่าที่ผมไปกับแอมเวย์แล้ว ลงพื้นที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดตอนภาคการอภิปรายแล้วกัน ว่าเขาจัดการความรู้ ผ่าน tacit ของผู้คน tacit knowledge ของผู้คนในชุมชน ร่วมกับ explicit knowledge ที่ ถูกพิสูจน์แล้วโดยคุณแดนบรูชเนอร์เพิ่งมาเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วเลยนะมาที่ Impact เมืองทองคนเข้าไปฟัง เกินกว่า สองหมื่น คนนะรู้จักแดนบรูชเนอร์ไหม Blue Zone Blue Zone ว่าจะจัดการยังไง เดี๋ยวผมจะพูดในภาคต่อๆไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ก็จะสรุปในภาคของการบรรยายว่าการใช้เครื่องมือ เค เอ็ม ในการ ขับเคลื่อนงาน ในฐานะ องค์กรกรมสุขภาพจิตเป็นองค์กรหลักของชาติเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์พันธกิจ ที่พวกเราเขียนกันไว้นี้ มีประโยชน์ไหมมีเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ทำได้ไหมทำได้แล้วทำได้ดีด้วยเพราะว่าเราอุดมไปด้วย knowledge worker นะครับคือคนทำงานที่ทำงานบนฐานข้อมูลและความรู้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ